สิว่าแล่นของไม่ลบบางอยู่นี่เด้
ติดแล้วนะครับหน้าที่ระทึกใจกำลังจะเกิด
จะจูดมีหยังมาเซอร์ไพรส์ก่อน
แจ้งให้หยังก็ไปจุด
เล็กมึงนะคะ
ตอนนี้ก็น่าสิมุนเล็กครับ
ขยับขยับ
มุนได้นะไปน้ำกันครับไปน้ำกันเบิ่งน้ำกันครับ
พอเขาซื้อเบิ่งบอกไฟเขาเบิ่งถ้าเกี่ยวกับบ่ได้บอกกลับน้ำต่อ
อืม
เอา
ตัวยิงโบกตัวยิงโบก
เป่ามนต์ก่อนเป่า
รีกวดไส้รีกวดไส้ ไป
โอ้ย
เอามือนี้เขาจะมาเฮ็ดหยังเนี่ย
วันนี้เขาสิมาจุดบั้งไฟโบก ยักษ์
ยักษ์ใหญ่ทำไม
ยักษ์ใหญ่ ใหญ่สามสิบกิโลแล้วก็ยี่สิบโลสิมาจุดไอ้มือของเบาลุง สามกิโลแล้วป่ะ
น้ำหนัก
น้ำหนัก
ยาวร้อยเมตร
เก้าร้อยเมตร
ครับ
เนี่ยหลองรอยยังยังอยู่
ตอนการแต่งหัวนะครับไปเอา
ปิดหลอมมาปิดเลยปิดหลอมมา
ว่าแน่น้ำตาลมันบอกหลายโล
คิดว่ามันจะขึ้นเยอะเราจะไหลบ่ไหลบ่
ได้แตกคือใส่เจียว
นี่แล้วมันโอ้ยว่าเข้มมุดโดนไป เก่าเก่า
เป็นหน่อยก็เป็น
เปียกเนี่ยแตกกันไร
หวาน
ไรโยนี่
ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะว่าประเทศอื่นเขาไม่เห็น
ไม่ได้ได้หลายขอบคุณครับ
บางนี่รับรองว่าบอแตกคือของเบาลุง
อันนี้ผมก็มีส่วนร่วมอยู่นะมีส่วนร่วมอยู่นะอันเพราะว่ามั่งนี่ถ้าบ่แตกเนี่ย ผมจะให้ลิซิซี่ผมหนึ่งกับพี่เหน่งน้ำชัย
สิว่าแล่นของไม่ลบบางอยู่นี่เด้
ติดแล้วนะครับหน้าที่ระทึกใจกำลังจะเกิด
ไปแล้ว
ไฟโบกยักษ์ บอแตกคือของเบาลุง
ผู้เดียวบ่หรือสองคน สองคนบ่โอ้ยผู้เดียว
สองคนนะครับ หนักสี่สิบ
ห้องขาดอยู่บ่
นะครับ
ห้องห้องอยู่ สามสิบโลมือแข้งเนี่ยนั่นสามสิบโลโลละสี่ร้อย
ต้นใหญ่ละเด้อ อ๋อเฮีย
มาใส่หนี
ตามต้องของเบาลุงนะครับก็ตามเราบอกว่า
ไฟโบกมันบ่แดง
ตามระบบตาม
เขาจะขันแหน
หมอผมเป็นผมเป็นครับหมอจอยซื้อ
ว่าเขาจะมาต้อง
หมอบ่ได้เสพ
ถาม
เอง
ถามความรู้สึกไอ้ไอ้เนียงเนี่ยเพื่อน ถามความรู้สึกไอ้เนียงเบิ่ง
เอาไปใส่ นั่นนั่นแม่งหมดเลย
บ่ใหม่บ่ใหม่น้ำ
ผู้สมรู้ร่วมคิด
มันใหม่เขาเขาเขาบ่ใหม่บ่ให้มันขึ้นก็นั่นแหละ คันสมมติว่ามื้อนี้ใหม่เขา
ผู้ใดยิ่ง
เอาบอลลุงเป็นตัวประกันเลยเด้อเอา ไปจัดการเราเลย
ยาวเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาของ
เขามีตัวประกันอยู่
ได้แล้วบ่
มันก็ใหญ่โพด
มันใหญ่อยู่แต่ควบ
อิหยังเขาฝัน
ควบใช่ไหม
อันนั้นนั่นบุรุษเป็นหลายคนเนาะ
แย่ไปนำ
อิหยังเขาฝันไอ้เฮ็ดของ
อีหยังก่อนนะ
ไอ้ผมแอดมินนก
ต้องเฮ็ดบังใหญ่
กอดไปเลยนะ
โอ้ควบ
ซ้ำไอ้นกเนี่ยเราทอสองทอสาม
ศาสตร์ศาสตร์ผืน
โอ้ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ปูมา
ไอโรม เป็นจากไหน
ผู้เปิด
บางนี่สี่สิบโลได้นี่
ว่าอันนี้มัน
สี่สิบ
เนี่ยสี่สิบโล
โล
แม่น
โอ้แต่ผู้สาวนะกูนี่กูอุ้มอยู่ดอก
แม่นบ่
อ่ะ
ไม่ใช่ยังครับเอซีมาถาม
นะ
พ่อหา
อันนี้เศร้า
สีทองนะครับ
เศร้าเป๊ะ
ใส่ไปชิงรางวัลเขาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนสิจูดมีหยังมาเซอร์ไพรส์ก่อน
ๆเสื้อไผ่ไอโรมสียักษ์เสื้อไผ่ยังเนาะบัดเนาะ อันนี้กำลังเฮ็ดเพิ่นว่าอย่างนะคะสนวน
ชนวนครับ
สนวนเนาะ กำลังเฮ็ดสนวนนะคะ แบบปุปุจวดนะคะบ่เอานางฐาน สูตรปุจวด
โดมขึ้นก็ย่างแล้ว
ระเบิดลูกหนึ่งเลยครับ แอดอยู่ไกลๆยังอ่ะ
ตอน
ยาวๆ
ขยับบ่มันต้องขยับมันขยับบ่อย่าหัว
บ่ขยับเนี่ย
คนเดียวบ่ขยับบ่
บ่ขยับ
กอดไปกอด
ลงสีมันดีเลยนะ
ขยับขยับเล็กมึงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิ
บ่บ่บ่ตี
มันต้องเต็มมันต้องเต็มเต็ม
เดี๋ยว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 
โลนี่ตั้งแต่บ้างอย่างเดียวนะครับ
เอาบอกไงสบายสบาย
เอาดีก่อนบ่เอาดีก่อน
แน่นก็เก่า
ยกตั้งยกตั้ง
แน่นก็เก่า
เขาเป่ามุดให้ค่ายเลย
กอดไปกอดไปกอดไป
ต้นใหม่ปะ
แมน
เสือไปขั้นต้นนอที่ต้นใหม่ไว้
มันหยันหยัน
แล้วมันแตก
เวลา
มันหลา
เวลามันแหน่นคือมัน
โอ้ย ไอ
ขยับขยับขยับ
ขยับเล็ก
กลับน้ำหมุนกลับน้ำ
ก่อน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 เอาให้มันติงก่อนเอาให้มันติงก่อนอย่างมา
กอดแน่นๆคือผู้สาวกอดแน่นๆคือผู้สาว
เออเคยกอดบ่ล่ะ
ค่อยค่อยโยกไปเท่าน้อย เออ เอาไอ้ก็ไม่ได้เท่าว่าแม่นี่บอกงี้
บ่แม่นแล้ว บ่เป็นตะติดว่ะไอ้โอ้ยมันบ่ออกดอกหมอนี่บ่กัดเขียวต้องกัดเขียวน้ำเอายังเอาว่ามานี่
ออก ถ้าถ้าดินเนี่ยออกถ้าถ้าดินว่า
นั่นแต่เท้าเจ้าเนี่ยไปหมด
อย่ามันขาดมันสิขาดค่อยๆหมุนไล่ไปเลย
ข้างที่ละ
เออย่างมึงมันเอาย่างมึง
ยังไงวะ
รู้ว่าเฮาเลยบ่
ย่างมา
บ่จริง
หมดที
มัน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 ได้รอบมันไม่ได้รอบ
ไก่เขียวเองไก่เขียว
ไปน้ำกันครับไปน้ำกันเบิ่งน้ำกันครับ
เขียวสิรุดแล้ว
กอดไป
ตัวได้ที่ฉีก
นี่ตัวนี้มันฉีกจังหน่อยนี่
เออ ขยับอยู่
หมุนหมุนให้มันออก
พอจะฝ่าเนี่ยกดไปแล้วถ้าออกไป
คอยยกขึ้น
ยกน้ำยกน้
พอเราซื้อเบิ่งบอกไฟเฮาเบิ่งเมียของแอดมินแต่ละคน
เบิ่งตะเมียมันอยู่นี่ละ
บ่มีเมียมานำแปลว่าบ่มีที่นี่เนาะ
จากไหน
มีนางต่อเด้อ บ่ได้หานางต่อนำ
เออได้หน่อยใจ
ร้อนระวังนะครับเรายาง
ตอนนี้กำลัง
หอนหอนบ่อยเขามันสิหอนบ่ขึ้น
มันหมูอะไรก่อนเอาไหนทางไหนก่อนนี่เอาตั้งบีเด้อตั้งบีเด้อหนึ่งสอง
ไอ้เท้าจับซื้อบอกแห้งเนี่ยน่ะ
ยกขึ้น
บ่ไอ้
จับซื้อบอกแห้งเนี่ยน่ะ
บ่ค่อยๆยกค่อยๆยกคือ
หมุนเรื่อยๆเลย
หมุนแล้วก็ยก
ถ้าเกี่ยวกับบ่ได้บอกกลับน้ำกลับน้ำ
เอาไปทางเดียวเลยดีกว่าทางเดียว
มอนแล้วมอนแล้ว
เขามียัง
มันสิบ่หอน
บ่แม่นมันอีหยังเนาะวะเนี่ย
เอาเท้าจุดเอาเท้าจุด
มันคืออีหยังอ่ะ
ปากแก๊ส
ปักแก
มันมันเป็นมันเป็นแบบไหน
เดี๋ยวเราถามกันไม่ไม่ไพ่ประมาณพันปีป่ะ
อุ้ยได้
หลายกว่านั้น
มันบ่แม่นต่อมันบ่เด้
แม่นแม่น
บ่มัน
ต่อไม่ไพ่ต่อไม่ไพ่
โอ้ย
เงาอะเนาะเงาเลยเนาะ
บ่บ่บ่ได้เอาเอาสุดดอกเอาประมาณ
เกือบมันมา
เกือบสุด
เอาจะไปหยังกระจูดเลยเด้อฟังใกล้ๆว่ามันดังแฮงบ่
เวลาของพ่อเฒ่ามากกว่าที่
เอาได้แล้วที่แล้ว
ใส่หูเลยเหรอ
ไอ้โพด
ไม่มานี่หาเรียมหาลายกันใส่อันนี้ดีกว่า
ฮะ ได้
ยับรถ
มันล้มมันดับเลย
เอาของเล่นนะคะ ของไอโดมออนซ่อนดี
บังแก๊ส
บังแก๊สมันวะ
บังแก๊ส
มันสิมีแต่เสียงหรือสีเอียงก็บ่รู้
มีแต่เสียง
มอดหมดแล้ว
มันล้มแห้ง
คนบ่มีไฟ
มันล้ม
บ่ลมแห้งเด้อมื้อนี้
บ่ได้จุดดอก
บังแก๊สเพิ่นว่า
มันสิไปดันต้นไม้อันบังแก๊สมันสิปิ้ววะ
มันปนแล้วมันปนแล้ว
เอาสั้นขึ้นกว่านั้นอีก
แต่ว่ามันปัญหามันคือลม
เอาสั้นขึ้นกว่านั้นอีก
เอาไปแซงเลย
มันล้มจังไดมันก็บ่ติด
เอาไปแซงเลยไปแซงเลยไปแซงเลย
เขาจุดไฟใส่ตลอดตัว
แจ้งให้หยังก็ไปจูดตัว
แจ้งแจ้งแบบ
บังบังแก๊สบังแก๊สนะคะ ของไอโดมออนซอนดีนะคะ จะเป็นแบบใด
ไม่เนี่ยสิเพ่ก่อนเนี่ย
มันจะเป็นแบบใด
เอาเลยเอาเลยอยู่เลยอยู่เลย
เบิดแนวเหรียญครับพี่น้องเอ้ย
ทางนี้เด้อ
เอา
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีหยังกำลังเคยเห็นนี่นี่
พ่อพ่อ
อันนี้เข้ามาให้มันดังแห้งของที่ไงให้มันดังหน่อยแต่มาของหน่อย
เอาเอามามา
คือเจ้าผู้จู
แม่นบ่ครับเจ้าของ
เอาไปจุ่มไหมจุ่มไหม
เอาเจ้าจูตัน
บ่บ่ผมผมยังหน่อยอยู่ต้องไอ้โดม
เอาสนะเอาฟังเบิดของไงก่อน
มันใส่น้ำบักไหลในน้ำไหลคอยดังมันดังคอย
มันบ่ติด
ปัญหาใหญ่ไฟบ่ติด
อ่าที่ปืนได้ของเอาครับ
ฟังลมให้พ่อแน่ที่เรา
พ่อกล้าครับ ต้ม บอบอครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้ตัดไหลก่อนนะครับแล้วก็สิฐานกันอาทิตย์ไหลต่ออีก
มันมันดังแบบบ่ได้ตั้งโตเลยพี่
บ่ได้เป็นน้ำบ่ได้เป็นน้ำก้นจุดแล้วเป็นน้ำกระบอกเราก็สั่นเป็นน้ำกระบอกเราก็สั่นบ่ได้เป็นน้ำก้นจุดแล้ว
เมื่อเราบอก เอาเล็กขั้นตอนนะคะ เอาเล็กออก
ก่อนเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหลุมเพิ่มกันครับ ออกไปนะครับ
อยากว่านี่นี่หวาน นี่หู
ออกแล้ว
พอกันละ
อืม
ไปเอามันออกมันเหมาะกัน
หอนเนาะ
บ่บ่
ยาวไหมวะนี่มันนี่ผมสิจูดร้อยเมตร
เอา เออ
ออกแล้ว
เปียกแบบนี้เลยบ่
เปียก มันสิมาสู้บ่
โอ้หัวทั้งหัว สิบหลึงมันหนาสู้ผม
มันบ่คันได้แห้ง
แม่บอกมัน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 
แตกได้ละ
มันบอก ที่ออกจากเลย
ก็อย่าง
หัว ครับ
ตัวยิงโบกตัวยิงโบก เดี๋ยวทีละใหม่
เอาไปใส่ขาเนี่ยเขาถือว่าเฮ็ด
หลังแค่หลังแค่ กล้องเขาบ่เดินเลย
เป่าบนก่อน เป่าบนก่อน
ไป โอเคโอเค
มีแห้งยกบ่ล่ะทิศ
หนัก
ยกซอยอยู่บ่
อุ้ยเทียนหักหรอ
บ่เคยพอยังไงแนวนี้เนาะ ฮะได้เปิดเบิ่งอยู่ว่า
ภาษาเก่าบ่เดี๋ยวนี้ อ๋อเป็นภาษาเก่าบ่
บ่นะ
ต้องต้องต้องกันนี่ไหม
สายมุ่นต์ไหมบ่
หลายมันไหม เปลี่ยนคาถา เปลี่ยนคาถา
หายกว่านี้หายกว่านี้รีกว่าไส้รีกว่าไส้ โอ้ยเอาอย่างเมาเลยไหม
โอ้ยแบบ
หมดพิษเลย
อาจารย์โดมมาเองนะครับได้เฮ็ด
นักจะเมียวะ
เอาหัวไปปุ่นซะมันจะเป็นไทย
เอ้ย
คนตื่นเตียงครับ คนตื่นทำความคนครับเอามือเดียวสิมาเฮ็ดหยังเนี่ย
วันนี้เขาสิมาจุดบั้งไฟโบก ยักษ์
ยักษ์ใหญ่ทำไม
ยักษ์ใหญ่ ใหญ่สามสิบกิโลแล้วก็ยี่สิบโล
ร้อยยี่สิบ
แล้วก็เขาสิมา
สามสิบ
แล้วก็ให้เขาสิมาจุดไอ้มือของเบาลุง สามกิโลแล้วป่ะ
อยู่ใส่
สามสิบกิโลนะ
สามสิบกิโลหนักอ่า
แล้วก็
ระยะระยะสามสิบโล
บ่ครับ
อันไหน
น้ำหนัก
น้ำหนัก
อ๋อ
ยาวร้อยเมตร
ยาวร้อยเมตร
ครับ
เอา ร้อยเมตรเมื่อนั้นเมื่อนั้นมันจุดตั้งเมตร
เมื่อนั้นสิบเมตรครับ
สิบเมตร
คุณสิบเมตรในลาน
เบิดจักโล
เบิดสามโล
สามโลเมื่อนี้เดี๋ยวสิจุดจักโล
สามสิบโลครับ
นั่นบ่ทางขาว
ในทางกันครับ
สามสิบโลเอาเอา
อันนั้นทางลง ทางมือ
ทั้งมือ
ไปเบิ่งคุณเป่าเป่าเป่าแล้วกันคาถา เป็นแนวไหนคือ
โอ้คือสิตีค่ะแค่ไอ้
คนมัก
ต้นมาตี เป่าเป่าก่อน
ตกแต่งฐานนะคะ หลองลอยย่างๆอยู่บังไผ่เนาะเป็นบังปิดท้ายรายการหมดเลย เนี่ยหลองลอยย่างๆอยู่ ฐานเอาไฟใหญ่ นี่เขาต้องตัดอันเหนียวก่อนเนาะมันเก่ามัน ไม่คันสนอ
ต้องแดงนะ
ตรงนี้มันโหวตรงนั้น
ต้องแดงนะครับ
ขาท่องเขียววันนี้
ต้องเขียวอยู่ใส่บุ
โอ้
แบกบางไงนั่นทายน้ำกันนี่
ผู้ใดล่ะสิแบกบางไงไอ้โดม
ครับ
แบกวะนี่
ไอ้ดม สักที
กลุ่มมาพระอาจารย์นิมนต์ดีเป่าแล้วก็ยกมาโลด
สามสิบโลเลยนี่
สี่สิบ
สามสี่สิบ
สี่สิบบ่
โอ้ยเบา
โอ้ย ให้เกียรติคนเป็นไอ้เนี่ยให้เกียรติอาวุโสไม่ไอ้
เอาบ่รู้เห็นหน้าวะ
สามสอง
สามสอง หนึ่งสอง
เออนับเนี่ยเออ
ซ้ำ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 
ตอน การแต่งหัวนะครับจะเอาหัวออกก่อนนะครับ
เละตัวแล้ว
มันยังสูงอยู่เลยนะนี่
แต่งหัว
มันจะเปียกหมดนะครับ แต่ว่า
นี่ละนี่ละของแท้
มันเน้นๆเด้อมันสู้กับสู้โลด
ขึ้นแน่นอน
สิโยนกับพุ่นขึ้นก็ง่างพุ่น
เดี๋ยวเขาก็ นี่นะหัว เอาลายเนี้ยนะเพราะมันบางไง
ปาดหัว
อันนี้คืออย่าง
หัว
ยิ่งโบกตัวยิ่งโบก
ตัวยิ่งบก
มีแล้วตัวที่ถอดหัว
นี่ละถ้าสูนี้เมียก็งัดใส่หมอนสั่งรถ ทีเมียจะเข้าบนนอนได้เลย
ให้บอกว่านึง
ไงมัน
มือเปียกๆยายยายมาเปิดข้างล่างเด้อ
อ่ะไอ้รูปจับใส่เนี่ยอ่ะเก็บไว้อยู่ตรงนั้นครับ
ติดหลอมมาติดเลยติดหลอมมา
พาไป
กากระบาดติดนี่ไปก่อนทักตีออมมาก่อนมันเหนียวเออ
มันบก
หวานป่ะ
หวานครับ
เจียบ่ว่าแน่น้ำตาลมันบักหลายโล
เดี๋ยวสิบอก
น้ำตาลมัดสีโล
เคยเห็ดแตกมั้งเลย
เอ้ยแตกไปแล้วครับสองบัง
สถิติเพิ่นก็เฮ็ดได้ได้เพราะเพิ่นเฮ็ดก่อนหมู่
แม่น
คือว่ารักษาสถิติได้ดีอยู่จักเที่ยแล้ว
อันไหนครับ
พอแล้วมันสิบ่อันนี้
ไม่บวกไง
แม่นจักฟังแล้วจักฟังแล้ว
แตกได้ครับ
โอ้ยถนัดถนัดแตกใน
แตกในตุ่มเลยบ่
คิดว่ามันจะขึ้นเยอะก็จะไหลบ่ไหลบ่
อย่าให้แตกคือเพิ่นนั่น
ต่อได้หรอวะ
โอ้ นี่คือเป็นโบ
มาประกอบใส่กันเลย
ใส่แล้ว
เอาลงมา
ใส่
ประกอบโบนะครับประกอบโบประกอบโบแล้วนะครับพร้อมที่จะเกิดพ้นเข้าสู่ฐานแล้วล่ะ
ไก่ขึ้นบ่บาน
ด้านเขา
เอ้าบ่ห้วยเปียงบ่
หาดังอะไรเนี่ย
ปิดปิด
ปิดให้เถอะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเก้า
มุนมุนหาอะไรก่อน
เบิ่งแล้วอยู่มสามปิดแน่
นี่อย่าง
เกิบบ่ไอ้
โบโบโบ
บอกว่า
กดไฟเลย
จับจับโบกไป
เขาบ่ได้บ่
จับหางไป
แน่นโหด
แปลกผมไม่อยู่นั่นละมักได้นี่มันใหญ่เลย
จับหางเลย
มันมันคือแน่น
ออกกันออกกันครับเอาแป้งให้ก่อน
ใส่เจลครับใส่เจล
นั่นนี่ว่ามันเจียว
สู้บังเขาก็ใส่แป้งเมื่อนานาย่างที่ไปถูเขากับอาบน้ำป้าแป้งให้ตัว
ไฟไงเลยแต่
เออ
ไฟแสนไฟหลั
ตั้งมึงไปนี่เปลี่ยนทางไหม
สอนกัน
ตั้งไหม
เลยบ่
นี่แล้วมันมีอันนี้มัน
หมุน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 
จับ
ดันเข้าไปลูกดันเข้าไป
ครับ เอาเอาขยับอยู่ดอกขยับอยู่
ค่อยๆค่อย
แรกๆก็อย่างนี้แหละน้อง
นะครับลองใส่บวกอีกหนึ่งครั้งนะครับบางหันติด
ตรงด้วย
บางหันติด
รวยเลือบนี่รุ่นของโดมเลย โดมรุ่นนี้ละโดม เข้าง่าย
บอกแล้วหัวเข็มหมุด
โอ้ยหัวเข็มหมุดโดมได้
มันไปโปทางไทย
ได้แท้โดม
ดัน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 
อือ
เอาได้แล้วได้แล้ว
อันที่ที่แรกนั่นที่แรกเอาของเบารุ่นยัดเข้าไปบ่เขานะครับโดมได้เอามายัดเข้าเสย
ไอ้ลูกไอ้ลูก
โอ้ย
หมุนน้ำหมุนน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันปิดเดี๋ยวคอยลงดอก
หมุนหมุนมันสิบ่ขาดบ่
โบกครับวันนี้ครับ
สวิตช์มองนี้นะจะได้แล้ว
มาซอยแห้งซอยเหือซอยแห้งกันนะครับวันนี้ไฟโบกเป็นมือแพง
เอาดันไปเลยดันเลยดันเลยได้ไล่แล้วดัน
ไปเลยสามัคคีคือพลังครับในที่สุดกะ
เรียบร้อย
เอา
ด้วยความราบรื่นนะครับ
ย่ำถอดนี่มัน
ได้มันก็จะหดเข้าไปเรื่อยมือมือมันก็จะหดเข้าไป
หนึ่งสอง
งามๆครับอาจารย์ได้ครับ
อีก
เฮาเว้าดีมันก็ให้เพิ่นก็ให้เงินเฮาได้เนี่ย
คือเก่าคือเก่าไก่คือเก่าล่ะไก่ซ้ำเก่าบ่ได้เก่า
เว้าบ่ดีคือเก่า เชื่อผม ไผนี่พญาแม่นแม่นบ่นี่
นี่ผมแนะนำเคล็ดลับ ผู้ใดสิย่านเมียกลัวเมียให้ใส่เสือตัวนี้
ขัง
ขัง ใส่แล้ว
ขังไว้ในเฮือน
ใส่แล้วบ่ย่านเมียบ่กลัวเมียถามถามหนิงน้ำใช้เบิ่งก็ได้
ขังเนี่ยไว้ในเฮือนบ่
เรื่องกับแม่บ้าน
บอกน้ำม้วนม้วน
อ่าน
คือเรื่องจริง ใส่เสือตัวนี้มีปัญหาบ่มีปัญหา แต่ว่าอย่าใส่ตัวนั้นไอ้ตัวนั้นย่านเมียยังขนาดนั้น
ฮะอันนั้น
เออ ใส่เสือตัวนั้น
เสือเสือตัวนั้นบ่ได้ย่านเมียนะ เสือตัวนั้นคันเปรียบเทียบแล้วนั่นคันว่าย่านเมียนั่นมันขึ้นอยู่กับผู้ใส่ มีเหตุผลบ่ แต่คนใส่ย่านนี่คือเก่าหั่นล่ะแม่นนะ
ที่รักแล้ว
อยู่กับคนนะเนาะอยู่กับคนอื่นด้วย
ใส่ตัวไหนก็คือย่านเมียรู้สึกบ่เซาจัง
เขาบอกเป็นสี เป็นหน่อยก็เป็น
เปียกเนี่ยมันจะมันติด
ผมชิมเลยน้ำเนี่ยซอส
ถ้าถ้าถ้าเปียก เปอร์เซ็นต์แตกกันไร
หวาน
เดี๋ยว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 
หวาน
รสชาติแบบเดียวกันเลยนะ
ซาซานิดนึงไอ้ผู้พัดเรียกเนี่ย พัดเรียกเนี่ย
ใหญ่มันงอดิ
อ่าได้ไปเลย เอาเลย
จำเราก็ต้องถอยนิดนึง
นิดเดียว แมนครับแต่มันกับเครื่องนึงเหรอบ่เป็นหยัง
บ่
วิธีการคือจังได เขายัดเข้าไปจำมันบ่เดี๋ยวทางตะกี้เขายัดเข้าไปจำตึก แล้วก็ถอยนิดนึง โอเค
ไอ้ขึ้นขึ้นหน้าไหนรู้ไหมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาและบ่นี่
เอาเนี่ย
เอาเอาที่ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวละบ่
ไอ้เน่งอ่ะไอ้เน่งอยู่ ใจโยนี่ด้วย
ไปไปไปเอาสองคนนั่นแหละ
ไฟล้านโบกของทางตะกี้
สารนี่บังไฟร้านน่ะบังไฟ
สิบล้านเออสิบล้าน ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะว่าประเทศอื่นเขาไม่เห็น
ประเทศไทย
ประเทศไทย
เอาครับมารอติดตามกันนะครับ
ผู้ใดขึ้นไปห้องใครขึ้นไปนั่น
นะครับผมเป็นโกยักษ์นะครับ
ไม่เป็นไรหนักบ่อย
ได้ขึ้น
หนักใจ อย่ามาแตก
หนักใจ หนักใจเด้
เสียงเสียงของเบาลุงนะ
ทาทาไปก่อนเดี๋ยวขึ้นไปเลยไปได้ได้หลายขอบคุณครับ ขาดไป ขาจับหางคุณนึง
ยอดนะครับนะครับกรรมการมาแล้วบอกครับยังนะครับกรรมการยังไม่ทันถึงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้จับจับหางก่อนจับหางก่อนจับหางก่อน ไป
กันยังมาอยู่นะครับ ขออย่าไหลเลย ขอแค่ขึ้นครับ
ขอแค่ พ่อพ่อหางหางจับหางก่อน จับหางจับหาง
จับหางก่อน
จับหางข้างใต้นั่นก่อนนั่นปล่อยบ่ได้เด้
จับหางนี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยายา เนี่ย
ให้อยู่โฮมกัน
ย่ำอีกแล้วครับเนี่ย
มีขิงเกิดขึ้นครับผมมีขิงเกิดขึ้น
ว่าแตกคือของเบาลุงแน่นอน
ได้ได้ก็บ่แตกแน่นอน
แม่นว่า
บางนี่รับรองว่าบ่แตกคือของเบาลุง
อันนี้ผมก็มีส่วนร่วมอยู่นะมีส่วนร่วมอยู่นะ
ขิงได้กันแล้วนะขิงได้กันแล้วจะใครสิเป็นไสล่ะ
บังหน่อยนะครับ
ผมก็สูตรใหม่เอา
ปากใหม่ก่อน
ก้านกล้วยเนาะไว้
บ่ขึ้นเลยโดมลงสมมาสันว่า
นี่สิแตกคือของเบาลุงบ่
บ่แตกครับบ่แตกแน่นอน
ตรงไทยสาเหตุมันสิบ่แตกย้อนหยัง
ย้อนหยังเพราะว่า
เพิ่นว่าเพิ่นมีส่วนร่วม
มีส่วนร่วม
แต่ส่วนรวมที่ที่เฮ็ดเองก็ยังแตกอยู่
เอามาลุ้นกัน
ที่ผมว่ามันแตกบ่เนาะบาทนี่
แตกบ่แตกจะได้ก็บ่แตกครับบาง
บ่แตกดอกอันเพราะว่าบั้งนี่ถ้าบ่แตกเนี่ย ผมจะให้ลิซิซี่ผมหนึ่งกับพี่เหน่งน้ำชัย
ขอให้ออกจากฐานได้
ขอให้ออกจากฐานได้
แค่นั้นพ่อโอเค
เสียกิน
โอเค
หาเสือกไว้ในเสร็จหนึ่ง
เอาลองตอนนี้เลยบอกเลย อยากลองนี่
ไอ้ทอบ่มาจากบังเนาะเขาหาม
โอ้ยไปแบก ไปแบกเข้ามา
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เป็นยังไงนะพี่น้อง
เขาต้องขึ้นคำฐานเลยคือไอ้เขาขึ้นไปนี่ขึ้นคำฐานเลยคือ
เอามาแล้วครับ
เขาต้องขึ้นคำฐานเลยคือ
สิเลียนท่านวะเนาะเอา เอา
ลงท่านอยู่หรอ
เราขึ้นไปขึ้นซื้อนะเดี๋ยวลงมา
หน้าที่นึงเหมือนละเด้อ
หันหน้าหันหน้าพี่ หันหน้าพี่หันหน้าพี่
เอาเด้อฟังกรรมการเด้อฟังกรรมการเด้อ
จุดเลย
กำลังจะเริ่มนะครับ
จุดเลยเอาลุยจุดเลย จุดเลย
เอาจุดจุด
เอาครับสวัสดีหนึ่งพันคนครับลุ้นไปพร้อมกันครับ
หลุดไปทำกันนะคะ
บังไฟบังไฟไว้บังลูกเจ้า
เป็นยังไง
อย่าถีบหัวผมเด้อ
หามองลงก่อน
พี่พี่เขาโฮมเขาโฮม
สิว่าแรงของไม่ลบประงางอยู่นี่เด้
อีกแล้วนะครับหน้าที่ระทึกใจกำลังจะเกิด
ไอ้โดม
จุดแล้วจุดแล้ว
ไป
หากกไม่
เอาลงเอาลง มันมาแตกมันมาแตกจะพา
อีกโดนนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ สองเส้นต่อกันสองเมตรนะครับ โดนตามที่ผมจุดเบื้องเนี่ยเมตรหนึ่งนี่จากใส่นาทีกว่าตัวนี้สองเมตร ประมาณ
ประมาณสองนาที
ประมาณสองนาที จุดเด่นได้เลยกับใช่รอบกันเนาะ
เฮ้ยลงมาทัน
เอาทางแต่
ครับเสร็จไงเรียบร้อยครับ
ไปแล้ว
นาทีเลยไปเลยไป
ไปลูกไป
แต่ครับขึ้นก็ขึ้นครับพิษบ่พิษครับ เอาว่าเรา สู้บ่ได้ครับ
ปีลี่เลย
แตกแตกคือของมาลูกเว้ย
จำมับ สุด
จำมับ
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดเนี่ย
มาแตกเลย
เอาละครับดีบ้าลุง
มาแตก
เดือนหนึ่งผมหนึ่ง
ว้าวเดี๋ยวนี่จังทีแล้ว เดี๋ยวนี่จังทีแล้ว
สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เป็นตอนมันพีกวะ
นี่บาทคนหมด
แต่ตองเลยนะครับ มีบาทคนบ่ทั้งหมด
ไปปลอดภัยไปดอกครับ มันไหลมันเรือไหลดิเรือไหลเอามาไหลมาไหลสิเบิดแล้วสิเบิดแล้ว
โอเคครับผม เดี๋ยวห่างๆจากอันนี้เสียงผมผมก็ไปลบโอ้ย
ไปโบกยักษ์ บ่แตกคือของบ้าลุง
เราเป็นหลักประกันดีๆเนาะ
เราบ่ได้ยินเราบ่ได้ยินเราบ่ได้ยินบ่ลุงเราหูหนวก นี่นะครับทีมงานของช่างตะกี้